มาแล้วค่ะแม่แม่รีวิวนะคะ วันนี้มารีวิวกล่องใส่รองเท้านะคะ จะมาประกอบให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ สิ่งที่ได้มาจากนี่ก็คือเป็นแผ่นมานะคะ กับฝาปิดอันหนึ่งนะคะ ตอนแรกเลยนะคะ มันจะได้มาพอประกอบแล้วจะได้เป็นทรงแบบนี้มานะคะ เราก็จะได้แผ่นมาใช่ไหมคะ เราก็จะมาพับตามตามรอยอะค่ะ ตามรอยเขาอะนะคะ ที่เขานี่มาให้เรานะคะ เราก็พับตามรอย พับไปเลย พับให้แบบว่าให้เป็นแบบว่าเป็นมุมชัดๆอะนะคะ มันจะได้ตั้งตรงสวยนะคะ ตรงที่เป็นรอยๆที่เขามาเป็น เป็นไอ้นี่ให้เราแล้วนะคะ กดให้แน่นๆให้เป็นมุมตั้งตั้งฉากนะคะโอเค ตอนแรกมันก็จะเป็นทรงอย่างนี้ค่ะ ตอนแรกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงฝาตรงนี้เราก็ทำให้มันเป็นแบบว่า เป็นมุมองศาค่ะ จะได้เป็นแบบว่าเป็นทรง ทรงกล่องนะคะ โอเค เราได้ตั้งฉากแล้วนะคะ เราก็ประกอบทางก้นก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะประกอบทางก้นก่อนเลยไปเลยค่ะนี่นะคะ แม่แม่ก็อาจจะลืมนิดนึงนะคะ โอเค เราได้ทางก้นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวโอเค ได้ทางก้นแล้วนะคะ เราก็มาดูตรงนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีตรงส่วนที่ตรงนี้ขึ้นมานะคะ เป็นขอบให้เรากด กดเข้าไปนะคะ อ่า พอได้แล้วนะคะ นี่ได้เป็นทรงอย่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็เอาฝา ฝามาเลยค่ะ มาเลย แล้วก็ประกอบ ประกอบให้เข้า เป็นฉากอะค่ะ ให้เข้าตาม ตามมุมอะนะคะ เนี่ยค่ะ กดไปตามมุมเลยนะคะ พอเราได้นั่นแล้วใช่ไหมคะ เราก็กดให้เข้าตามขอบอะนะคะ ให้เข้าตามขอบเลยค่ะ มันจะตรง ตรงล็อกตามที่เขาให้เรามานะคะ นะคะ อ่า โอเค ได้แล้วค่ะ มันก็จะได้บล็อกเลยนะคะ ตอนแรกแม่แม่คิดว่าจะแน่นไหม โอเค ไม่แน่นนะคะ เนี่ยมีฝาเปิดล็อกด้วยนะคะ เดี๋ยว เนี่ยนะคะ ก็จะได้ นี่นะคะ เราตรงนี้นะคะ ตอนนี้ที่ว่านั่นเราก็ให้ตรงล็อกสนิทเลยนะคะ สนิทแล้วก็จะเป็นรูปอย่างนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ กล่องใส่รองเท้านะคะ เราสามารถซื้อหลายๆกล่องนะคะ แล้วก็จะมามาเรียงเรียงได้นะคะ เราเปิดก็เปิด เปิดอย่างนี้นะคะ นี่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ กล่องใส่รองเท้านะคะ โอเคค่ะ ของใช้ในบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะ สามารถสั่งออนไลน์ได้นะคะ ถ้าใครสนใจกดไปที่ลิงก์ที่ในคอมเมนต์ของแม่ๆได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ